กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ ตำแหน่ง ครู กศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปฏิตาวิทยารักษ์ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ครู กศน.ตำบลม่วงสามสิบ กศน.อำเภอม่วงสามสิบ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาส สาม สี่ มีการดำเนินงานการรายงานผลในฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบทุกขั้นตอน กศน.ตำบลม่วงสามสิบ ตั้งอยู่ในบ้านตำแย หมู่ที่หก ตำบลม่วงสามสิบ บุคลากรในกศน.ตำบลม่วงสามสิบ มีสองท่านคือ หนึ่ง นางสาวปฏิตาวิทยารักษ์ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล สอง นายพานุวัฒน์รัตนา ตำแหน่งครู กศน.ตำบล กศน.ตำบลม่วงสามสิบ มีความพร้อมและเหมาะสมในการให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการในบริเวณอาคารศูนย์กศน.ตำบล และมีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการโดยสำรวจบริบทพื้นฐานข้อมูลความต้องการของคนในท้องถิ่นตำบลม่วงสามสิบ เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นยุทธศาสตร์ของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสรุปผลการรายงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วน สำเร็จทันตามกำหนดแผนการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลม่วงสามสิบ มีนักศึกษาในความรับผิดชอบ จำนวน หกสิบ คน ประถม หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนต้น สิบสาม คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบหก คน ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนนักศึกษา มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กศน.ตำบลม่วงสามสิบ จึงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบออนไซต์และระบบออนไลน์ รวมทั้งมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่ใช้ระบบออนแฮนด์ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ซึ่งมีผลการดำเนินกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องทั้งหมด เจ็ด โครงการ และมีผลการดำเนินงานที่มีค่าสูงกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สรุปผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานมีค่าสูงกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการมากกว่าเป้าหมายตามแผน ตัวชี้วัดที่สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีจำนวนผู้เข้าใช้บริการเมื่อเทียบกับเป้าหมายมีค่าสูงกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชนจำนวน ห้า กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนและภารกิจอื่นๆ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ภาระงาน และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน การขยายผลการอบรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านจิตอาสา เพื่อให้บุคลากร เจ้าหน้าที่ รวมทั้งนักศึกษาที่มีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะที่พร้อมบำเพ็ญประโยชน์ ต่อส่วนรวม โดยดำเนินกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ